กับเขามั่ง
ขอบคุณแม่นงเยาว์นะคะ วันนี้ได้มาถึงอุดรแม่นงเยาว์พามาเลี้ยง ร้านอาหารเชียงไฮ้นะคะ
เซี่ยงไฮ้เซี่ยงไฮ้ค่ะภัตตาคารเซี่ยงไฮ้
เตรียมกระเพาะมาที่นี่โดยเฉพาะเลยใช่ไหม
ค่ะ มาทั้งครอบครัวเลยแม่
น้องบูม
เดี๋ยวมา
น้องบูมมาก็จะพาน้องบูมมานี่แหละเซี่ยงไฮ้นี่แหละ
ค่ะ
แต่ถ้าอยากกินหมูหันต้องสั่งล่วงหน้า1 วัน
การเดินแบบบุคลิกภาพการพูดการใช้เสียง
ค่ะแม่
นี่แหละร้านประจำ
เก่งมาก
ค่ะ
จะชอบเลย
มี ลูกหลานของคุณแม่นะคะ
ละครได้หมดแท็กซี่ที่ผ่านเราก็จะมี
ว่าจะถามว่าอยู่ไกลกับ
ไหน
บูมไหมอยากจะฝากของไปให้แบบซื้อแหนมเนืองไปให้แม่ชมพู่
คนละจังหวัดก็ส่งได้ครับ
ได้ไหม
ได้
จะอยากจะเอาฝากไปให้บูม แล้วก็อยากจะฝากไปให้แม่ชมพู่
ไม่ บายนี่คือน้องป้าถอน
แล้วใครบ้างล่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับลูกศิษย์ใหม่ของครูปริยานะครับเนี่ยลูกศิษย์ตัวน้อยๆนี่ช่องป้าถอนไว้สอนป้าถอน
จะซื้อกล่องใหญ่ๆฝากคนละกล่องละกล่องเพราะตอนนั้นน่ะเอาว่าจะส่งไปให้บูมแต่บูมบอกว่าส่งมาไม่ได้กลัวมันจะเสีย
เด็กค่ะ
ก็เลยว่ามากินดีกว่าแต่พอดีญาติตายอยู่โคราชก็เลยรีบไป
อ่ะน้องพลอยอะไรไหม
ก็เลยว่าพอดีว่าอยู่ไกลกันไหม
ที่ได้ ไอ้เนี่ยหมูทอดกระเทียมพริกไทยแต่ต้องคนแรกคนเดียวง่ายมาก
ฝากแม่ชมพู่ไปให้ก็ได้ เพราะว่าเห็นบูมไปหากับแม่ชมพู่
เออ
เลยเนาะ
บ่อยๆไง
ค่ะ
เอาไปหากันบ่อย
ฝากไปให้บูมด้วย
คุณก็หั่นกระเทียมหมูสับ แต่อย่างนะอยากกิน
ฝากให้บูมสักสองกล่องใหญ่ๆฝากให้แม่ชมพู่ฝากให้บ้านนี้แล้วบ้านนี้มีบ้านต่างหากไหมจะซื้อให้คนละ
ค่ะแม่
เป็นต่างหาก
ค่ะ
เดี๋ยวจะซื้อ
เห็นไหม
ค่ะขอบคุณแม่นงเยาว์นะ
แล้วจะให้พี่อุ๊เอาไปแจก
คุณนวรัตน์คุณ
คะ
คุณนวรัตน์
สมบัติลูกชายคุณสมบัติเมธานีคุณสมบัติเมธานีคุณชาไทย
คุณ อาจจะฝากไปให้พ่อสมบัติ
คุณชาไทย
ให้ครูชาไทย
เก่ง มังกรเล็กเอาไหม
ให้พ่อสมบัติให้นวรัตน์ยุทธนันท์
มังกรเล็กมังกรเล็กลืมลูกชายเลยมังกรเล็กอ่ะ
มังทองเล้งด้วย เมื่อวานนี้
ก็ยกไป
ก็แจกทิปวันเกิดไปคนละหลายพันอยู่
ค่ะ
ให้มา ให้ของขวัญปีใหม่
ว่า ค่ะ
มีอะไรมาพี่อุ๊บอยากทานอะไรสั่งเลย
ไม่ฟังอะไรบ้าง
น้ำอะไรคะสั่งเยอะๆที่มันหลายคนสั่งไปอย่างเดียวสั่งไว้หลายอย่าง
ไข่เจียวหมูสับ
นี่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ไข่เจียว
นี่ลูกสาวค่ะ
เป็นแบบ ไข่เจียว
ลูกสาว
น้องกอแก้วสวัสดี
ค่ะสบาแก้ว
สวัสดีค่ะหรือยัง
กระเทียมเยอะๆนะ
สวัสดีค่ะหรือยัง
ค่ะ
เทียม
อันนี้ร้านแม่นงเยานะคะเนาะ
น้องกอแก้ว
น้องกอแก้ว
อันนี้จะเป็นน้องช่อแก้ว
ค่ะนี่น้องช่อแก้ว
นี่น้องช่อแก้ว อันนั้นน้องปอแก้ว
น้องปอแก้ว
นี่เห็นไหม
โอ้มีแต่แก้วแก้ว
เป็นลูกศิษย์ครูอุ๊บที่จะมาเรียนการ
น้องคำศรี
สี่สาว
แสดงการเดินแบบของเดี๋ยวครูชาไทยจะมาสอนครูจะมาสอนหลังปีใหม่
หลังปีใหม่
ครับ
นี่สถาบันอุ๊บโมเดลไทยแลนด์
ค่ะ โอ้
อัน
ค่ะ
นี้น้องออมสิน
ค่ะน้องออมสินค่ะ
อันนั้นน้องอิง
ก็จะ
น้องเองค่ะ
คนนี้
เราจะเรียนกันเลาะทาง
สวัสดี
ชื่ออะไร บอกคุณป้าก่อน
ตะเอ
นี่ชื่ออะไร
จะ
คนนี้ชื่อสันติ เอ
ค่ะ น้องสันติค่ะ
ใส่กระเทียมด้วยเหรอคะ แล้วตอนนี้
พี่ชื่ออะไรคะ
ใส่กระเทียมด้วยเหรอคะ ค่ะที่ไม่ปุ้ยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะแม่ปุ้ยค่ะ
นี่พี่จ๋า
เทียม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้
ซอย
ป๋าเนาะค่ะเนาะ
ครับพ่อ
กระเทียมไทยมันจะอร่อย
ค่ะ
คือ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณครอบครัวของแม่นง
มันจะอร่อยมันเคยไปกินเอา
ทอดกรอบๆนะ
เยาว์นะ
ต่อ
ทอดแห้งๆกรอบๆอันนี้เหมือนจะไข่พักเดียวแล้วไม่กรอบไม่
แบกระดิน
มา แล้ว
แบเป็นปลาสลิดแห้ง
ไอ้นี่นะพี่อุ๊
ค่ะ
ชะอมทอดนี่นะต้องกรอบนะคะ
ได้
โอ้ดีใจ
แบบกินแบบกรอบๆน้ำพริกกะปิสองตำอร่อยมาก
ลิ้นขนู หนู
นี่มาแล้ว
เลย
สำคัญดูสั่งให้เด็กๆแล้วนะแล้วมาสั่งโต๊ะนี้หน่อย
ปลาขโมยซีน เอา
แม่ไม่อยากสั่งแม่อะไรก็ได้
กินอะไรก็ได้นะคะ
เนี่ยผู้จัดการใหญ่อันนู้นผู้จัดการเล็กอยู่ไหน
แต่เดี๋ยวนี้
ค่ะ
นี่ให้น้องเล็กสั่งเลย
ครอบครัวใหญ่ที่ไหนจะเป็นครอบครัวใหญ่
ไปสั่งแล้ว
ในอุดรจะมีกันแค่10
ค่ะ
คน
ค่ะ
บ้านนี้อยู่5บ้านนี้อยู่
ไข่เจียว
อืม
5มีแค่นี้แหละไอ้ที่ว่า10
ค่ะ
คนเนี่ยรวมทั้งเล็ก
ง่ายมากเลยครับ
ตัวเล็กค่ะ
โต๊ะแต่ที่ไหนนะ
แต่บ้านหลังนี้ไม่มีผู้ชายมีผู้ชายอยู่1
แต่สั่งแล้วใช่ไหมครับ
ครับนะครับพี่
2 3มีแต่ผู้หญิง
ค่ะแม่
ป้าถอนสมองสั่งอะไรเลย
กินง่ายอ่ะเลี้ยงง่ายน่าพาไปอยู่ที่สวน
<laughs>
กินง่าย
ง่ายครับ
ค่ะ
เมื่อวานกินอะไรกันบ้างนะพัดทำผลไม้มีคนเอาก๋วยเตี๋ยวมาให้แล้วก็มีคนทำยำแหนม
ก๋วยเตี๋ยว ค่ะ
แล้วแหนมเมื่อวานก็แหนมไม่ใช่เหรอว่าเช้าก็แหนม
เมื่อเช้ายำแหนมค่
เออ
เดี๋ยวนี้
ะ
เด็กกรุงเทพครับเขาไปดัดจริงนะรุ่นเล็กอ่ะ
ก็ดีดีสวยดี
ฮะ
ทรงเดือดทอยพวกนี้ครับ
เมื่อคืนก็นอนดูจนดึก
เป็นออย
แต่พี่อุ้มนี่รู้สึกว่าจะหนีก่อนใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ไหวมันไม่ไหว
ไม่เห็น
มันไม่ไหวเลยคุณแม่สักพักหนึ่งเลี้ยงไปก่อนพอ
<laughs> คุณอุ้มเหนื่อยง่วงเมื่อคืนเนาะ
เดี๋ยวจะพาไปเที่ยววัดสิริพร
พระหลับตา
เล้งไม่ไหวไหมครับพอ
เลี้ยงไปเตะบอลใช่ป่ะ
ใช่ใช่ครับพอสัก
ใจไม่อยากให้กลับเลยอยากรอให้กลับพร้อมพี่อุ๊บ
ปวดมาก แล้วทีนี้ไม่อยากกลับแล้วแต่มันติดพอเรื่องบอก
ไม่ติดตั๋วซื้อแล้วไม่ติดอะไรตั๋วไว้
เพื่อนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ที่หลังซื้อนะต้อง
ค่ะคุณแม่หนูเอาน้ำเปล่าไม่แข็งนะคะเด้อ
ซื้อไปกลับอาทิตย์ต้องเอาไกลๆหน่อย
ครับ
ค่ะ
มาแล้วไม่อยากให้กลับ
เนาะ
โรงแรมน่ะเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยดีเราอุตส่าห์ว่าหาโรงแรมใหญ่ๆหรูๆในอุดรให้ แพงก็เราก็ไม่สน เราก็อยากจะให้กินอาหารไทยอาหารจีนฝรั่งอะไรลาวเลยมีครบหมดเพราะว่ามันจะมีแบบเป็นบุฟเฟ่ต์ใต้โรงแรมไง
อืม ค่ะแม่
แบบภูมิน้อยมาก็อยากจะพาไปเที่ยวแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ทำเขาจะมีแต่ติ่มซำมีแต่อะไรโอ้ไม่เอาแล้วพี่อุ๊บแกไม่กินเป็ด
ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็
อืม
เออ ใครดื่มน้ำอะไรมีน้ำอะไรไหม
มีเก๊กฮวย
มีไอ้ใบบัวบกไหม
ไม่มี
น้ำบัวบกพี่อุ๊บเขาชอบกินบัวบก เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวใบบัวบกวันนี้ก็มาเมื่อวานสั่งเมื่อวานว่าจะหอบให้แกไป10 ขวดไปกินเมื่อคืนหมดเป็นศพแก้ไขหรือน้ำเปล่า
ค่ะขายดีเนาะ
คงเก๊กฮวยหวานๆพี่อุ๊บจะกินหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวให้แกมา
ไม่พี่เขาสั่งแล้ว
อ๋อของอันนี้ของมังเหรออ๋อของแม่อย่างเดียว ขอเป็นน้ำเปล่าดีกว่าเพราะจะไม่กินของพวกมีแก๊ส จะไม่กินไม่กินเหล้าไม่กินเบียร์ไม่เล่นการพนันไม่สูบบุหรี่หาเงินอย่างเดียวแต่ไม่ได้หาหรอก
อืม ค่ะ <laughs>
จ่ายอย่างเดียว ไม่ได้หา
ค่ะ
กินเงินเดือนค่ะ ไม่ได้หาแต่ว่าจ่ายอย่างเดียวแต่มันมาเอง
ค่ะอืม
นะ
เออ ค่ะ
อะไร
ดูทีมน้องๆหลานๆค่ะ
โชคดีโชคดีโชคดีแต่เราก่อนนะ ดีใจ
ขอบคุณค่ะแม่
จ้ะ เป็นคนโคราชเรียบๆอย่างนี้แหละ
ค่ะ
ที่บ้านจะเลี้ยงแมว4 ตัวเลี้ยงหมา18 ตัวหมาขี้เลื้อนก็เก็บมาเลี้ยงหมด
ค่ะ
อยู่อย่างนี้แหละอ้วนเพราะอะไรไม่ได้ไปไหนอยู่ในห้องเขาอัดไว้แต่ในห้องออกจากห้องก็ไม่ได้เขาไล่เข้าห้อง ถ้าออกไปจากห้องก็ไปบ่นเขา วันๆก็นอนดูแต่ YouTube นอนดูทีวีเปิดแอร์19เพราะคนขนาดเปิดแอร์19ยังต้องพัดลมตัวเย็นๆเป่าอยู่
ค่ะ
แต่คนก็ไม่ได้อ้วนขนาดนี้นะพอดูได้อยู่
แม่นงเยาว์ลูกแม่ทั้งหมดเลยบ่
ใช่ค่ะ คนสูงๆนี่สะใภ้นอกนั้นหลานหมดเลยแล้วไอ้คนผู้ชายนั้นลูกชาย
อ๋อ ค่ะ ลูกชายบ่
กับลูกสาวอยู่สองคน
อ๋อค่ะ
ลูกสาวนั่นไงลูกชายกับลูกสาว
ค่ะค่ะอ๋อค่ะแม่
ลูกชายกับลูกสาว
เออ
นี่กระเพาะปลาพี่อุ๊บ
ค่ะ โอ้ดีใจ
แล้วมันมีอะไรที่สั่ง
ป้าถอนนี่กระเพาะปลาเขาเรียกอะไรครับ
ค่ะ
กระเพาะปลา
กระเพาะปลาน้ำแดงน้ำแดง
ค่ะกระเพาะปลาน้ำแดง
มาเล้งมานี่
อ๋อ ค่ะ
เก็บกระเพาะปลาน้ำแดง
อาหารที่เราสั่งไปก็จะมีอส่วน
เราสามารถเลื่อนได้เนาะเลื่อนได้นะอ่ะน้องพลอยเอาก่อนเลย
สั่งนะ
เล้งสั่งให้พี่พลอย
มานั่งนี่เลยมานั่งนี่เลยคุยกันมานั่งนี่
เอาก่อนเลยครับเล้งทำไม่ถูกเลย
ให้พี่พลอยเอาก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวให้คุณแม่ก่อน
ค่ะดูน้องๆนะคะน่ารักมากค่ะหึ
สองพันมานั่ง เอานี่ไงโต๊ะมันว่างอยู่
ค่ะ มัวไม่ได้ ค่ะร้านใหญ่มากค่ะ
ค่ายังไง
เดี๋ยวหลังปีใหม่ก็ได้มาเดินแบบกับน้องๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
หลานทั้งนั้นเลย
<laughs>
นะอะไรแล้วเปล่าไม่เอา ได้ พี่พูดเลยค่ะ
หลานๆกันทั้งนั้นเนาะค่ะเนาะ จะเอลูก ค่ะ
บ้าน มีคนงานเพิ่งมาเมื่อกี้นี่เอง
เดี๋ยวพี่ไปดู
เดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันเนาะ ค่ะ
โอ้ยอยากไปเที่ยวกกอกกับป้าถอนเหรอลูก
<laughs>
เราเนี่ยไปเที่ยวกกอกกับป้าถอน
เนาะ เดี๋ยวป้าจะพาไปเก็บผักหวาน
ป้าจะพาไปเก็บผักหวานเก็บเห็ดด้วยค่ะ
ค่ะ ฮะ ค่ะเดี๋ยวสงกรานต์นะถ้าได้มาเนาะ
เห็นตั้งแต่เธอ
ค่ะเดี๋ยวหามาฝาก
เดี๋ยวต้องหาโอกาสไปบ้านป้าถอนบ้างแหละ
เนาะโทรไปเด้อเดี๋ยวป้าจะหาของฝากไว้ <laughs> ให้พ่อครัวทำกับข้าวเองนะป้าจะเป็นคนหา
ของโปรดเลย
ค่ะ
เรามาปิดร้านเลย
ถ้าโทรไปล่วงหน้าเด้อเดี๋ยวป้าจะเตรียมหาไว้ให้ช่วงมีนา เมษาค่ะ ผักหวานนะ
อ๋อ
ค่ะ
ของโปรดเลย
พอทำความสะอาดร้านเสร็จนะ
เดี๋ยวเรากินข้าว
พอทำความสะอาดร้านเสร็จบ่าย
ลูกหลานกันนะคะเนาะ ค่ะโอ้ดีใจค่ะก็ขอบคุณ ครอบครัวแม่นงเยาว์นะคะ
แต่ว่า เขาไม่ปิดไฟ
แม่นงเยาว์ปีใหม่นี้ขอให้คุณแม่มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยตลอดไปนะคะแม่
สา
ค่ะขอบคุณค่ะ
ธุ ขอให้รวยๆนะ
ทานข้าวได้เลย
สาธุค่ะแม่
ขอให้
ค่ะ
เราถอนมากินก่อน
ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไม่เอากระดาษมา